ครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ละครับ ผมน้องเบียร์นะครับนายพันธพงศ์สายวังครับชื่อเล่นชื่อน้องเบียร์ครับรอหน้าเรียเบียร์ BASF ครับแปลงของเรานี้วันนี้นะครับเป็นแปลงหอมแดงนะครับ ซึ่งอายุของหอมแดงช่วงนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ วันถึง หกสิบ วันนะครับสวยงามแบบนี้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่าแปลงนี้เขาใช้ เฮดไลน์บวกกับออวิโกนะครับก็จะเห็นได้ว่าแปลงของเขานะครับปราศจากโรคเชื้อรานะครับ ที่ท่านเห็นในนี้นะครับ ต้องบอกกันว่าเป็นแปลงที่สวยงามมากนะครับอ่ะ ก็จะเห็นนะครับนี่ ที่เห็นใบเขียวตั้งตรงแบบนี้นะครับ เกิดจาก Excellent ของ Headline นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Excellent นะครับของ Headline นะครับเป็นอ่าเป็นแบบไหนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าของเขานะครับทำให้ใบใสใบเขียวตั้งตรงนะครับทำให้พืชนะครับสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้พืชไม่เกิดอาการสตันเกิดอาการน็อกที่เกิดจากสภาพแวดล้อมอากาศนะครับ ที่ไม่เต็มใจของเขานะครับ ซึ่งถ้าเขาเก็บดอกแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเก็บดอกแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมานะครับ จะมีก็คือเชื้อราและแมลงนะครับ ต้องบอกกันว่าการใช้เฮดไลน์กับบวกกับแรมเพจนะครับ จะเห็นได้ว่า ป้องกันเชื้อราและ แมลงเหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ ผมพาทุกท่านไปดูแปลงหอมนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ สวยไหมครับที่ท่านเห็นนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าถ้าท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ของบริษัท BASF ครับ ท่านจะได้รู้ว่านะครับ พืชที่ท่านปลูกนะครับ จะสวยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ตัว Headline นะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับ เฮดไลน์นะครับ ชื่อการค้านะครับ ชื่อสามัญนะครับไพลาโคสโตบินนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตร อี ซี นะครับ สูตรน้ำมันนะครับ ก็ในกลุ่มที่ สิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกกันว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยา แทรกซึมนะครับ บนใบถึงใต้ใบนะครับ ต้อง บอกกันเลยว่าถ้าท่านใช้ในการป้องกันและกำจัดนะครับสองครั้งนะครับ อัตราการใช้นะครับ สิบ ซีซี ถึง สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ในการป้องกันกำจัดพวกเชื้อราพวกแอนแทรคโนสเอย ใบจุดสีม่วงนะครับ แล้วก็ หมานอนหอมเลื้อยนะครับ ที่ว่าเป็นปัญหานะครับในหอมแดงนะครับ ก็ที่เห็นนะครับนี่เป็นหอมแดงนะครับ ที่เจอสุดๆนะครับ ก็จะเป็นพวกหมานอนหอมเลื้อยนะครับ ที่เจอพบในแปลงมากที่สุดนะครับ ในขวดนะครับ ถ้าใครได้เคยใช้นะครับ หรือว่าไม่เคยใช้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ในขวดครับจะมีตัวชื่อว่า Excellent นะครับ Excellent นะครับ ตัวนี้นะครับทำให้พืชนะครับทำให้ใบเขียวนะครับ ใบเขียวตั้งตรงทนสภาพภูมิอากาศที่ว่าไม่ไม่ไม่เต็มใจนะครับไม่จะเป็นว่าฝนตกหนัก ทำให้เกิดอาการ แดดร้อนจัดนะครับหนาวจัดนะครับทำให้พืชนะครับกินอาหารไม่เต็มที่และทำให้พืชนะครับเกิดอาการสตันและน็อกไปนะครับ ตัวนี้นะครับพ่นไปนะครับสองครั้งนะครับ จะทำให้พืชนะครับสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ กินอาหารได้เต็มที่นะครับใบเขียวตั้งตรงใบใสนะครับในการหอมแดงนะครับ นะครับก็น้ำของเขานะครับเป็นสีเหลืองอำพันนะครับกลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับซึ่งเขาเป็นยาน้ำมันนะครับพ่นได้ทุกช่วงครับไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับพ่นได้ทุกช่วงนะครับก็ทางให้ดีนะครับพ่นในช่วงเย็นนะครับจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เป็นยามาใหม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ครับออวีโกเป็นยาเชื้อรานะครับในการป้องกันและกำจัดเหมือนกันเชื้อราแบบไหนนะครับเชื้อราตัวนี้เป็นเพราะว่าพวกไฟทอปธอร่านะครับแล้วก็ราน้ำค้างโดยตรงนะครับป้องกันและกำจัดจะมีทวับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับอะมิตอกตาดินที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็บวกบวกกันแล้วก็ประมาณ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับเก่ง ใน ราชั้นต่ำนะครับตัวไอไฟท็อปและตัวราน้ำค้างนะครับซึ่งในแปลงหอมที่จะเห็นเป็นหลักๆนะครับอาการที่เกิดอาการพวก ไอราน้ำค้างของเขานะครับจะเป็นใบจุดไข่ปลานะครับจุดเล็กๆนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเกิดอาการที่ช่วงว่าหนาวจัดนะครับก็เป็นจุดเล็กๆนะครับซึ่งถ้าเราไม่กำจัดนะครับก็จะทำให้หอมนะครับเกิดอาการเหลืองไปทั้งต้นเหลืองยุบไปเลยนะครับหรือว่าเกิดอาการเวลาเราอยากจะรู้ว่า เป็นยังไงนะครับจะสังเกตที่ช่วง ใบของเขานะครับจะเป็นจุดขาวๆนะครับซึ่ง ทางทางทางแถวนี้เขาจะเรียกว่าใบจุดไข่ปลานะครับ ก็ อัตราการใช้ของเขานะครับต้องบอกก่อนว่านะครับตัวนี้นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้พ่นป้องกันและกำจัดนะครับเป็นสูตรครีมนะครับตัวนี้ครับสูตรครีมสูตร เอส ซี นะครับพ่น บนใบถึงใต้ใบหรือว่าเราพ่นกลางอากาศเราปลิวไปถูกตัวอื่นก็ทำให้พืชนะครับรอบรอบข้างนะครับ มีภูมิคุ้มกัน ในช่วงเจอไอ้พวก ไอ้เชื้อราได้เหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ครับออบีโกนะครับก็พ่นนะครับสองตัวนี้ครับบวกกันนะครับ พ่นใน ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับหรือว่าพบอาการที่ว่าเป็น เชื้อราระบาดหนักนะครับก็พ่นได้ถึง สามถึงห้า วันนะครับอยู่ที่ สภาพแวดล้อมอากาศเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้นะครับสองพลังบวกนะครับออวีโกนะครับแล้วก็เฮดไลน์บวกกันนะครับทำให้สวยงามและก็ใบเขียวตั้งต้นปราศจากจากโรครานะครับการผสมเคมีทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมนะครับตัวนี้ครับ safety kit นะครับก็ในการป้องกันไม่ให้สารละอองนะครับเข้ามาถูกตัวเรานะครับหรือป้องกันมิดชิดไม่ให้ เกิดเกิดละอองที่ว่าเราพ่นสารเคมีหรือผสมสารเคมีนะครับก็ในนี้นะครับ ของบริษัทของเรานะครับ BASF นะครับก็ มีเซตชุด safety kit นะครับในในในกล่องนี้นะครับต้องบอกกันว่ามี สามอย่างนะครับแว่นตาและ ถุงมือแล้วก็ผ้าปิดจมูกนะครับมีวางจำหน่ายนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามีวางจำหน่ายนะครับ ก็ท่านไหนอยู่เขตพื้นที่ไหนนะครับลองติดต่อในพื้นที่จังหวัดดูนะครับก็ หลักๆจะมี สาม อย่างนะครับ และอีก สี่ อย่างที่สำคัญนะครับ หมวกนะครับ เสื้อแขนยาวนะครับที่ปิดมิดชิดนะครับ แล้วก็กางเกงขายาวนะครับ แล้วก็รองเท้าบูทนะครับ อยากให้ท่านนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ ในการผสมสารเคมีและการพ่นสารเคมีทุกครั้งนะครับ ก็ เพื่อให้เราได้อยู่กับครอบครัวเป็นนานๆนะครับ ก็สารเคมีนะครับ อันตรายเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านไม่ดูแลสุขภาพของท่านนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะครับ น้องเบียร์นะครับพนักงานจากบริษัท บี เอ เอส เอฟ ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
B A S F. We create chemistry.